สวัสดีครับ ชาว AlienWorkShopMystery ทุกท่าน ผมนักวิทยาศาสตร์คนเดิมที่จะพาทุกท่าน ไปค้นหาความจริงที่ซ่อนเร้นอยู่บนโลกใบนี้ ในวันนี้ผมมีหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะพลิกหน้าประวัติศาสตร์ ที่เราเคยรับรู้มาตลอด ลองมองไปที่ภาพตรงหน้าท่านดูสิครับ นี่คือแร่ทองคำแห่งมาปุงกุบเว หนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ที่ล้ำค่าที่สุดของโลกโบราณ ชิ้นงานที่เต็มไปด้วย รายละเอียดอันน่าทึ่งสร้างขึ้นเมื่อกว่า เจ็ดร้อย ปีก่อน ในอาณาจักรมาปุงกุบเว อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่แห่งแรกของแอฟริกาตอนใต้ ทว่าอาณาจักรนี้กลับอันตรธานหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ อย่างน่าประหลาด ไม่มีใครรู้ว่าทำไมพวกเขาถึงทิ้งความเจริญรุ่งเรือง และสมบัติล้ำค่าไว้เบื้องหลัง แต่ถ้าผมบอกว่าอาณาจักรมาปุงกุบเวไม่ได้ล่มสลายไป เพราะภัยแล้งอย่างที่ตำราเรียนกล่าวอ้างล่ะครับ และถ้าผมบอกว่าแร่ทองคำตัวนี้ คือกุญแจที่จะไขความลับสู่การติดต่อ กับผู้มาเยือนจากดวงดาวอันไกลโพ้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกซอกทุกมุมของปริศนาที่ถูกซ่อนไว้ในประวัติศาสตร์มืดมิดของมาปุงกุบเว ไปพร้อมๆกัน ซึ่งทั้งหมดเพราะสิ่งที่ผมจะนำเสนอต่อไปนี้ คือเรื่องราวที่อ้างอิงจากหลักฐานทางโบราณคดี และบันทึกลับที่ถูกซ่อนไว้ในห้องสมุดของมหาวิทยาลัย พริตอเรียมานานนับทศวรรษ นี่คือเรื่องราวของอาณาจักรที่สาบสูญและการมาเยือนของผู้สร้างจากต่างดาว ที่ถูกบันทึกไว้ในจารึกที่ไม่ใช่กระดาษ แต่เป็นทองคำและวัตถุโบราณที่เราจะมาวิเคราะห์ไปพร้อมกัน ในวันนี้ครับ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งเก้าสามสอง ในวันที่โลกกำลังตกอยู่ในช่วงเวลาของภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ แต่ความตื่นเต้นครั้งใหม่ก็เกิดขึ้นในแอฟริกาใต้ เมื่อชาวบ้านท้องถิ่นได้พานาย อี เอส เจ วัน กรานไปพบกับเนินเขาแห่งหนึ่งที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นที่ต้องห้าม เนินเขานั้นมีชื่อว่ามาปุงกูเบ หรือเนินเขาแห่งหมาป่า เมื่อคณะสำรวจ จะปีนขึ้นไปบนยอดเขา พวกเขาต้องตกตะลึงกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า พวกเขาพบกับกำแพงหินโบราณที่ถูกสร้างอย่างซับซ้อน และที่สำคัญที่สุดคือการค้นพบหลุมศพของชนชั้นสูง ยี่สิบสาม หลุมบนยอดเขาอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ สิ่งที่ทำให้การค้นพบนี้กลายเป็นประวัติศาสตร์ ก็คือหลุมศพสามหลุมจากทั้งหมดนั้นเป็นของราชวงศ์ชั้นสูง ที่ถูกฝังในท่านั่ง หันหน้าไปทางทิศตะวันตก พวกเขาถูกฝังพร้อมกับเครื่องประดับทองคำอันวิจิตรตระการตา รวมถึงแร่ทองคำและคทาทองคำที่ยังคงสภาพสมบูรณ์จนน่าเหลือเชื่อ การค้นพบนี้ถูกเก็บนำไว้เป็นความลับ เป็นเวลานานนับสิบปี โดยมหาวิทยาลัยพริตโอเรีย ซึ่งได้รับสิทธิ์ในการขุดค้นแต่เพียงผู้เดียว ทำไมต้องขุดลึกเข้าไปเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งค้นพบสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยองค์ความรู้ที่มีในยุคนั้นมากขึ้นเท่านั้น ราวกับว่าพวกเขาไม่ได้ขุดค้นพบแค่เพียงอาณาจักรโบราณ แต่กำลังขุดค้นพบบันทึกการมาเยือนของผู้มาจากต่างดาว ที่ถูกซ่อนเอาไว้ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ หลักฐานที่ว่านี้คืออะไร เราจะมาวิเคราะห์ไปพร้อมกันครับ ความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้เกี่ยวกับมาปุงกุบเว คือความอัจฉริยะในการวางแผนและสร้างสรรค์ของพวกเขา หนึ่งในหลักฐานที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ต้องกุมขมับ ก็คือเนินเขาแห่งนี้ เนินเขาสูงชันที่แทบจะไม่มีทางขึ้น แต่กลับเป็นที่ตั้งของอาณาจักรชั้นสูง และที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้นคือการค้นพบว่า ดินบนยอดเขานั้นไม่ใช่ดินจากพื้นที่เดิม มีการคำนวณแล้วว่า ชาวมาปุงกุบเวต้องขนดินขึ้นไปบนยอดเขาสูงชันกว่า สองพัน ปัน เพื่อใช้สร้างพระราชวัง และที่พำนักของราชวงศ์ นั่นไม่ใช่เรื่องง่าย และต้องใช้แรงงานและเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าอย่างมากในการทำเช่นนั้น นอกจากนี้ยังมีสิ่งประดิษฐ์ที่แสดงให้เห็นถึงความรู้ด้านโลหะวิทยาที่น่าทึ่ง ทั้งงานทองคำที่ละเอียดอ่อนจนน่าขนลุก และการหล่อเหล็กที่ซับซ้อนเกินกว่ายุคสมัยที่พวกเขาอยู่ ยิ่งไปกว่านั้น มีการค้นพบลวดทองคำจำนวนมากที่ถูกถักทอเป็นเส้นเล็กๆ ที่นักโบราณคดีบางคนเชื่อว่าอาจถูกใช้เป็นสายนำกระแสไฟฟ้า หรือแม้กระทั่งเป็นส่วนประกอบของเครื่องจักรบางอย่าง แต่ใครกันที่สอนให้พวกเขาทำสิ่งเหล่านี้ นี่คือคำถามที่สำคัญที่สุด เพราะไม่มีหลักฐานอื่นใดในยุคคำอธิบายของนักโบราณคดีทั่วไป คือพวกเขามีความเฉลียวฉลาดเกินกว่าคนอื่นในยุคนั้น ซึ่งเป็นคำตอบที่ง่ายเกินไปสำหรับช่องของเรา ที่เชื่อว่าทุกปริศนามีคำตอบที่อาจจะไม่ได้มาจากโลกนี้ ดังนั้นผมจึงต้องไปค้นหาคำตอบที่ซ่อนอยู่จากบันทึกที่ถูกเก็บงำไว้ เป็นความลับ และผมก็ได้พบกับหลักฐานที่ทำเอาผมต้องตกใจบันทึกจากนักโบราณคดีที่ทำงานในยุคแรกๆ บันทึกด้วยลายมือที่สั่นเครือเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่ก็เต็มไปด้วยความหวัง มันคือบันทึกที่จะไขความลับของอาณาจักรนี้ให้กระจ่าง และบันทึกนั้นกล่าวถึงสิ่งที่น่าเหลือเชื่ออย่างยิ่งจารึกจากดวงดาว บันทึกลับฉบับนี้เป็นของนักโบราณคดีในคณะสำรวจยุคบุกเบิกคนหนึ่ง เขาไม่เคยเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง แต่ลายมือและสิ่งที่เขาบันทึกไว้ คือข้อมูลที่ไม่มีในตำราเรียนใด ๆ เขาเล่าว่าในช่วงการขุดค้นหลุมศพของชนชั้นสูง พวกเขาไม่ได้พบเพียงแค่ทองคำ แต่ยังพบวัตถุประหลาดที่ทำจากดินเผาชิ้นเล็กๆที่แตกหัก ซึ่งดูเหมือนจะเป็นชิ้นส่วนของเครื่องสิ่งที่นักโบราณคดีท่านนี้เอามาประกอบกัน เขากลับพบว่ามันเป็นแผนผังอะไรบางอย่าง มันไม่ใช่แผนที่โลกบันทึกกล่าวไว้ แต่มันคือแผนที่ดวงดาว ซึ่งมีลักษณะเป็นวงโคจร และกลุ่มดาวที่ไม่เคยปรากฏในแผนที่ดวงดาวของมนุษย์คนไหน สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้น คือการที่นักโบราณคดีท่านนี้พบว่าแผนที่ดวงดาวนี้มีสัญลักษณ์บางอย่างที แล้วคนพรงหายเล็กหน้าอาผสางสัญลักษณ์บนแร่ทองคำแอดตอนด้วยสัญลักษณ์ที่ฝังมันอูเป็น วัตถุประหลาด ที่ทำจากดินเผา ชิ้นเล็กๆ ที่แตกหัก และมาปุงกุบเวลามสลายไปเพราะอะไรกันแน่ในฉากต่อไป เราจะมาวิเคราะห์กันว่านักโบราณคดีคนนี้ได้พบกับอะไรอีกบ้าง และความจริงอันน่าสะพรึงกลัวที่เขาต้องเผชิญคืออะไร ตามบันทึกลับของนักโบราณคดีท่านนี้ แผนที่ดวงดาวบนชิ้นส่วนดินเผา ได้นำเขาไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น เขาได้เอาแผนผังดังกล่าว ไปวิเคราะห์กับนักดาราศาสตร์ ซึ่งในยุคนั้นยังไม่มีคอมพิวเตอร์ที่ทรงพลังพอที่จะคำนวณตำแหน่งดวงดาวในอดีต และอนาคตได้อย่างแม่นยำ แต่การวิเคราะห์ด้วยวิธีการทางดาราศาสตร์โบราณ ก็ทำให้เขาได้ข้อสรุปที่น่าตกใจอย่างยิ่ง แผนผังนี้ไม่ได้แสดงตำแหน่งดวงดาวในยุคที่มาปุงกุบเวรุ่งเรือง นักดาราศาสตร์คนนั้นให้ข้อสรุป แต่เป็นตำแหน่งดวงดาวในอีกหลายร้อยปีข้างหน้า ฟังดูแล้วเหลือเชื่อใช่ไหมครับ แต่บันทึกยืนยันว่าข้อมูลนั้นถูกต้องและสอดคล้องกับทฤษฎี ที่ว่ามาปุงกุบเวอาจถูกสร้างขึ้นโดยความช่วยเหลือจากสิ่งมีชีวิตทรงปัญญาจากต่างดานดาวและแผนที่ดวงดาวนี้อาจเป็นพิกัดของดาวบ้านเกิดของพวกเขา หรือไม่ก็เป็นคำเตือนเกี่ยวกับหายนะบางอย่างที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ที่พวกเขาได้เห็นการค้นพบนี้ทำให้เขาเชื่อว่าชาวมาปุงกุบเวไม่ได้เป็นเพียงแค่มนุษย์โบราณที่มีความสามารถสูงส่ง แต่พวกเขาเป็นผู้จุดเริ่มต้นของทฤษฎีเวิร์กช็อปที่เป็นแก่นของช่องของเรา มาดูกันครับว่า ทฤษฎีนี้จะพาเราไปพบกับอะไรอีกบ้าง ทฤษฎีที่นักโบราณคดีผู้บันทึกความลับนี้เสนอ คือทฤษฎีเวิร์กช็อปแห่งมาปุงกุบเว เขาเชื่อว่าเนินเขานี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ที่พำนักของกษัตรีและชนชั้นสูง แต่เป็นโรงงานหรือห้องทดลองขนาดใหญ่ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อผลิตและแปรรูปทองคำด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าอย่างยิ่ง เหล่ากษัตรีที่ถูกฝังไว้ในท่านั่งบนยอดเขา อาจไม่ใช่กษัตรี ตามความหมายที่เราเข้าใจ แต่เป็นตัวแทนหรือนักบวชที่ทำหน้าที่เป็นคนกลางในการสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตจากต่างดาว ส่วนคนธรรมดาที่อาศัยอยู่ด้านล่างเนินเขา คือแรงงานที่คอยส่งวัตถุดิบอย่างทองคำและงาช้างให้กับผู้ควบคุมที่อยู่บนยอดเขา เพื่อนำไปแปรรูปเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีคุณค่าทางเทคโนโลยีบางอย่าง สิ่งประดิษฐ์เหล่านั้นอาจไม่ได้มีอีไว้เพื่อความสวยงาม หรือแสดงสถานะทางสังคมอย่างที่เราเคยเชื่อ แต่เป็นชิ้นส่วนของเครื่องจักร หรือเป็นภาชนะที่ใช้เก็บข้อมูลบางอย่างที่สำคัญ เขาเชื่อว่าแรดทองคำก็คือหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์เหล่านั้น เป็นสัญลักษณ์ที่ชาวมาปุงกุบเวเห็นว่าศักดิ์สิทธิ์ แต่ความจริงแล้วมันอาจเป็นเพียงแค่กุญแจที่ใช้เปิดประตูสู่ความลับที่ถูกซ่อนไว้ กลับนำไปสู่เรื่องราวที่น่ากลัว และเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะที่ทำให้มาปุงกุบเวต้องล่มสลายไปอย่างปริศนา เรามาดูกันครับว่าหายนะที่ว่าคืออะไรกันแน่ จากบันทึกทางประวัติศาสตร์ และโบราณคดีที่หาดูได้ทั่วไป มาปุงกุบเวล่มสลายลง เพราะภัยแล้งครั้งใหญ่ที่ทำให้เกษตรกรรมไม่สามารถเลี้ยงดูผู้คนได้ แต่นักโบราณคดีเจ้าของบันทึกลับ เชื่อว่าสาเหตุนั้นซับซ้อนกว่านั้นมาก เขาพบหลักฐานว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศไม่ได้เป็นไปตามธรรมชาติทั้งหมด แต่เป็นผลข้างเคียง จากการใช้เทคโนโลยีของสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวบนยอดเขา การทดลองบางอย่างที่ผิดพลาดได้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยรอบ ทำให้ดินแห้งแล้งและแม่น้ำนิมโปโปเหือดแห้ง มันคือหายนะที่สร้างขึ้นเอง ที่ไม่ได้ตั้งใจเมื่อชนชั้นนำบนยอดเขารับรู้ถึงความผิดพลาดนี้ พวกเขาจึงตัดสินใจที่จะยุติการทดลอง และเก็บกวาดหลักฐานทั้งหมด โดยการนำสิ่งของมีค่ารวมถึงทองคำไปฝังไว้ในหลุมศพ เพื่อไม่ให้ใครค้นพบ ก่อนที่จะให้กษัตรีหรือคนกลาง ที่เหลืออยู่นำพาประชาชนที่เหลือทั้งหมดอพยพออกไปจากพื้นที่นี้ แต่มันก็ยังไม่สมเหตุสมผลอยู่ดี ทำไมพวกเขาถึงไม่นำเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าติดตัวไปเพื่อช่วยผู้คน ทำไมถึงต้องทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง คำตอบของคำถามนี้ ในช่วงสุดท้ายของบันทึก นักโบราณคดีท่านนี้ได้เขียนถึงประกายแห่งความหวังที่เขาได้ค้นพบ เขาเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวไม่ได้ทอดทิ้งชาวมาปุงกุบเวอย่างที่เขาเคยคิด แต่ได้มอบองค์ความรู้ที่สำคัญที่สุดให้กับพวกเขาเพื่อเอาชีวิตรอด องค์ความรู้ในการปรับตัวและสร้างอารยธรรมใหม่ในพื้นที่ใหม่ๆ และนี่คือสิ่งที่ชาวมาปุงกุบเวนำติดตัวไปตอนที่อพยพออกจากอาณาจักร พวกเขาไม่ได้นำทองคำไป แต่ได้นำปัญญาและความรู้ทางเทคโนโลยีไปด้วย นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำไมเราจึงพบว่าหลังจากมาปุงกุบเวเล่มสลายไปไม่นาน อาณาจักรใหม่ๆ ในแอฟริกาตอนใต้จึงเกิดขึ้นมาอย่างรวดเร็ว และมีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าอย่างน่าประหลาดใจ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือแรดทองคำไม่ใช่แค่สัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่ง แต่เป็นสัญลักษณ์ของปัญญาและความหวังที่ถูกส่งต่อจากผู้สร้าง มาสู่มนุษย์ บันทึกได้สิ้นสุดลงตรงนี้ และทิ้งปริศนาที่สำคัญที่สุดไว้เบื้องหลัง ปริศนาที่ว่าผู้สร้างเหล่านั้นแรดทองคำแห่งมาปุงกุบเว สิ่งประดิษฐ์ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นแค่หลักฐานทางประวัติศาสตร์ แต่ตอนนี้เมื่อเรามองมันอีกครั้งด้วยมุมมองของ AlienWorkshopMystery เราจะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่แค่รูปปั้นที่สวยงาม แต่มันคือกุญแจ ที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์และร่องรอยของเทคโนโลยีจากต่างดาว ที่ยังคงถูกซ่อนไว้ ความเจริญรุ่งเรืองที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และการล่มสลายอย่างปริศนาของมาปุงกุบเว อาจจะเป็นเพียงแค่หนึ่งในบทเรียน ที่สิ่งมีชีวิตทรงปัญญาจากต่างดาว ได้ให้ไว้กับมนุษย์ เพื่อสอนให้เราเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับเทคโนโลยี และเรียนรู้ที่จะปกป้องโลกของเรา ซึ่งปัญญาและความรู้ที่ถูกส่งต่อมานี้ อาจจะไม่ได้หายไปไหน แต่ยังคงอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของผู้คนในพื้นที่ หรือถูกซ่อนอยู่ในจารึกอื่น ๆ ทั่วโลกที่รอการค้นพบ และนี่คือมรดกที่คงอยู่ชั่วนิรันดร์ The Enduring Legacy ที่มาปุงกุบเวได้ทิ้งไว้ให้เรา มรดกที่ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามว่า เราได้รู้จักประวัติศาสตร์ของมนุษย์ทั้งหมดแล้วจริง ๆ หรือยัง วิปริศนาของมาปุงกุเว อาจเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหญ่ จุดเริ่มต้นที่จะพาเราไปไขความลับของสิ่งประดิษฐ์จากต่างดาว และเรื่องราวที่ถูกซ่อนไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของเรา แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงของการล่มสลายของอาณาจักรมาปุงกูเว และแรดทองคำตัวนี้มีความลับอะไรซ่อนอยู่กันแน่ ร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณไว้ได้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรา และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตปริศนาเหนือโลก ในช่อง AlienWorkshopMystery ของเราครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ